คืนเราคือฝันดีแท้วะ ฝันว่าได้อยู่ได้กิน ไก่ปิ้งเนี่ยกูยังอยู่คาบติดตากูเลย เช้าฝันแนวนี้เราสิถูกเลขนะ หรือไม่เราก็สิมีโชคมีลาภ ถ้าฝันว่ากินไก่ ไก่ กอไก่ ไก่ เก้าบ่ฮึ เก้าบ่ ไก่เลขเก้า เลขสิบ เก้า แปด สาม
เฮ็ดอิหยัง
โอ้ กำลังตีเลข เมื่อคืนนี่เอื้อยฝัน
เอ้ย
เอื้อยฝันว่าเอื้อยได้อยู่ได้กิน ถ้าฝันจั่งซี้ก็สิมีโชคเดะ
เออแม่นอยู่คันฝันอยู่ฝันกินสิมีโชคลาภตั่ว
อืม
เจ้าฝันว่าอิหยังล่ะ
เอื้อยฝันว่าได้กินปิ้งไก่ได้กินหมูสามชั้นนั่นแหล้ว
โอ้ตีเป็นเลขเจ้าตีเลขเป็นอยู่บ่ล่ะ
ก็กำลังเก็งเลขอยู่นี่แหล้ว
โอ้
เนี่ย
ฮอดไสฮอดหมูสามชั้น
อืม
หมูสามชั้นโอ้สามแปดเก้าเก้าแปดสาม
อืม
โอ้ยสามหมูสามชั้นสามหมูจักโต
แต่หมูตัวเดียวตัวสิกูกินหมูเออมึงสิกูกินหมูเป็นโตพุ่นบ่
สองโตสามโตติเออหมูสามชั้นก็สามหมูสามมันต้องมาสี่สามสี่สาม
ยังสิมีอีกติ
เออ
สี่สาม
นี่กลมๆไปโลดสี่สามนี่
สาม
เจ้าก็ฝันว่าได้อยู่ได้กินตลอดละแต่ว่าบ่ถูกจักเทื่อถูกกินถูกกินถูกแต่หวยแดกล่ะเจ้า
อีนี่ มึงก็มาเว้าจั่งซี้ มึงมาเว้าขัดลาภกูตลอดเลยเนาะ
อุ้ยไอ้ตนเจ้าหวะซื้อยามใดก็บ่ถูกจักเทื่อแหมเออแต่ว่าญาติข้อยน่ะเคยถูกรางวัลที่หนึ่งอยู่เดะ
อีหลีบ่
อือ
มันเป็นจั่งไหนมันเป็นจั่งไหนมันฝันว่าจั่งไหนจั่งถูกลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
ก็ยามนั้นตื่นขึ้นมาก่อนแหม
ตื่นก่อน
อืมฝันฝันว่าถูก
ฝันว่าถูก
บ่ได้ซื้อง่ายๆดอกเห็นว่าก็ได้แล้วเจ้าซื้อตัวใดล่ะเอื้อย
ซื้อหลายโตอยู่แล้ว เลขหลายโตอยู่แต่ก็ซื้อเล่นหนักอีหลีนี่สี่สามสามสี่
โอ้
โอ้ถ้าถูกดีก็ได้โอ้มึงสิกินหยัง
โอ้หลายอย่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าฟังห่วยจักโมงแล้วนี่อ้าใกล้สิออกแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเปิดฟังกันนะโอ้ นั่น ทันพอดีตัวนี้ เฮ้ย ลุ้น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 
เลขที่ออก
สี่สาม
เจ็ดห้าเจ็ด ห้าหกสามเจ็ดห้าเจ็ด ห้าหกสาม
แมว
โดยที่
กูซื้อสี่สามไปเสือกออกหกสาม
โอ้ย
แล้วมันสิถูกหรือจังนะ เล่นสลับไปสลับมาจั่งสิสุยเป็ดสุยป่ายอยู่
โอ้ย ข้อยว่าหั่นเจ้าเซาซื้อโลด อันที่สลับน่ะก็บ่แม่นหยังดอก ก็สมองเจ้าก็สลับนำ
สมองกูสลับนำ
อืม เซาซื้อได้แล้วเจ้า หวยแดกตามเคย
โอ้ย กูปวดใจเด้ ซื้อบ่เคยถูกจักเทื่อ มีแต่สุยไปสุยมาอยู่นี่
เจ้าก็ ก็บ่เป็นหยังดอก เอ้า ฝากเจ้าไว้ เสียหวยก็เสียได้ แต่ว่าห้ามเสียคนเด้อ เอาใหม่ เอาใหม่
ตอนนี้กูเสียทั้งหัวเสียทั้งคนละเดี๋ยวนี้